ค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ และในส่วนของวันนี้เราจะมาสอนปั๊มยอดแชร์ใน Facebook ของเรากันนั่นเองนะคะ และสำหรับใครนะคะที่ต้องการจะเพิ่มยอดแชร์ให้กับโพสต์นะคะ ได้มีการมองเห็นกันมากขึ้น ก็สามารถมาดูคลิปนี้และเอาไปทำตามกันได้เลยนะคะ โดยในวันนี้นะคะเราก็จะทำรายการผ่านเว็บไซต์ที่เราได้ไปทดลองใช้งานกันมาแล้ว เพื่อมาแนะนำเพื่อนๆกันนั่นเองนะคะสำหรับใครที่จะทำตามก็แนะนำให้เปิดโพสต์หรือโปรไฟล์ให้เป็นสาธารณะกันก่อนได้เลย ไม่อย่างนั้นนะคะ ยอดที่ทำรายการลงไป ก็จะไม่สามารถอัพขึ้นมาให้เรากันได้นั่นเองนะคะ โดยในส่วนของขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้คุณผู้ชมนะคะคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้ หรือจะสแกนเป็น QR code ที่ต้นคลิปกันเข้ามาก็ได้นะคะ คลิกเข้ามาเพื่ออะไรนั้นก็มาดูกันเลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามานะคะ ก็จะเจอเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ KM Social ประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็กดไปที่สมัครใช้งานกันก่อนได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรามากรอกข้อมูลและรายละเอียดต่างๆ ลงช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างเลยนะคะ และอย่าลืมคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ และก็สำหรับใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้ว ก็สามารถคลิกมาล็อกอินที่ปุ่มสีแดงตรงนี้กันได้เลย และเมื่อเราสมัครใช้งานกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานกันมาได้เลย และเมื่อเราเข้ามาแล้วเราก็คลิกไปที่คำสั่งซื้อใหม่ของเรากันนะคะ จากนั้นตรงนี้นะคะก็จะมีแพลตฟอร์มต่างๆให้เราเลือกใช้บริการ และในส่วนของวันนี้นะคะ ก็ให้เราคลิกไปที่ Facebook กันเลย จากนั้นเราก็มาเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการนะคะ อย่างวันนี้เราจะมาเพิ่มแชร์นะคะ เราก็เลือกไปที่เพิ่มแชร์โพสต์กันเลย และในส่วนบริการก็จะมีการแจ้ง rate ราคาการรับประกัน ความเร็วต่างๆแจ้งเราไว้นั่นเอง เราก็เลือก rate ที่เราต้องการลงไปได้เลย และในส่วนของลิงก์นะคะ ก็ให้ไปที่หน้า Facebook ของเรากัน เมื่อเลือกโพสต์ที่ต้องการกันเรียบร้อยแล้วก็ให้กด Copy link ไปที่ด้านบน จากนั้นก็ให้นำลิงก์มาใส่ที่ช่องหน้าเว็บไซต์กันได้เลย และในส่วนของจำนวนนะคะ ต้องการเพิ่มยอดแชร์เท่าไหร่เราก็ใส่ไปเลย เดี๋ยววันนี้เราจะเพิ่มสัก100ให้เห็นกันชัดๆไปเลยนะคะ ค่าเวลาก็จะเฉลี่ยคำนวณมาให้เราประมาณนี้ ค่าใช้จ่ายก็จะอยู่ที่6บาทเท่านั้นเอง จากนั้นเราก็กดสั่งซื้อกันไปได้เลย และเมื่อเรากดสั่งซื้อกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการเช็คสถานะเพิ่มเติม ก็คลิกไปดูประวัติการสั่งซื้อกันเลย และเมื่อเราคลิกเข้ามาก็จะเจอสถานะขึ้นรอดำเนินการอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ ด้านบนก็จะเป็นรายละเอียดค่าบริการ บริการต่างๆ และลิงก์ที่เราได้กดทำการไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเอง ส่วนด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นหมายเลขออเดอร์ของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่สมัครใช้งานใหม่หรือว่ายอดเงินไม่พอ ก็คลิกมาเติมเงินกันก่อนได้เลย และเมื่อคลิกเข้ามาก็จะมี 3 ช่องทางให้เราเลือกใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นการสแกน QR Code True Money Wallet และ Cryptocurrency นะคะ ก็จะสามารถคลิกเข้ามาอ่านวิธีการใช้งานด้านล่าง แล้วเลือกทำตามกันไปได้เลย และสำหรับใครที่มีปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์ ต้องการแจ้งหรือติดต่อแอดมินนะคะ เราก็คลิกไปที่เมนูนี้กันได้เลย และเมื่อเราคลิกเข้ามาเขาจะมีหมวดหมู่ต่างๆให้เราเลือกแจ้งปัญหาลงไป หรือสำหรับใครที่ต้องการจะกรอกข้อความหรือแนบรูปภาพ ก็สามารถทำได้ที่กล่องสี่เหลี่ยมด้านล่างกันตรงนี้เลย จากนั้นให้เราแนบรูปภาพไปที่ Attach File กัน จากนั้นก็ใส่หมายเลขออเดอร์ของเราลงไป และให้กดส่งตัวกันไปได้เลยนะคะ หรือสำหรับใครที่ต้องการติดต่อแอดมินโดยตรงก็สามารถคลิกไปที่ไลน์แอดด้านบน หรือจะคลิกไปที่ไอคอนรูปไลน์ด้านขวามือกันตรงนี้ ก็สามารถติดต่อแอดมินส่วนตัวกันไปได้เลยนะคะ ก็จะมีแอดมินคอย support ตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยนั่นเอง และสำหรับใครที่ต้องการแบ่งปันเว็บไซต์ให้กับเพื่อนๆได้ลองเข้ามาใช้งานนะคะ ก็ให้คลิกมาแนะนำเพื่อนกันได้เลย เมื่อคลิกเข้ามานะคะ ก็ให้กดคัดลอกลิงก์แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนๆกันได้เลย เมื่อมีการลงทะเบียนสมัครใช้งานหรือมีการเติมเงิน เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่น 5% จากทางเว็บไซต์กันนั่นเองนะคะ และสำหรับตอนนี้ใครที่มียอดสะสมครบ500 บาท ก็สามารถคลิกมาดูซีรีส์หนังจีนกันฟรี เพียงแค่ทำตามเงื่อนไขที่เราได้บอกไป ก็สามารถมาเลือกรับชมกันไปได้เลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราจะกลับไปที่หน้า Facebook ของเรากัน จากนั้นเราจะมา refresh หน้าจอหนึ่งครั้ง เพื่อดูยอดแชร์กันเลยนะคะ ค่ะและตอนนี้นะคะ ยอดแชร์ของเราก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าใช้เวลารวดเร็วกันเท่านั้น ขออภัยค่ะ ก็ถือว่าใช้เวลากันแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองนะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้เข้ามาลองสมัครใช้งานและเข้ามาดูบริการกันได้เลยนะคะ แต่ถ้าวันนี้พูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ